話せ最果てのスターシーズンタイムのダウン空の下時をストップして見つめ合う信じ合う明日に向かう手を伸ばすとそこにあるさエモーション。
นี่ค่ะสวัสดีครับผมพัทเกมเมอร์เกมแคสเตอร์ นี้จะมาสอนวิธีการทำ อยู่ในช่วงสอนสร้างวันนี้จะมาสอนสร้างแกะสีรุ้ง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 ก็จะเป็นอย่างนี้นะ แกะสีรุ้ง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 น่าตั้งนะ กวนตีนแกะกวนตีนแกะกวนตีน เขาฆ่าแกะก่อน แล้วเรามาลองดูซิว่า เรามาตัดขนมันมันจะเป็นยังไง เป็นอีหยังอ่ะ โอ้โหมันออกมาเป็นสีขาว ควรติง เนี่ยเจ้ามาเป็นสีรุ้ง อ่าวิธีการทำนะ เราพกป้ายชื่อมาหนึ่งอันนะ วันนี้สำหรับเวอร์ชันศูนย์จุดศูนย์นะ และเจ้าที่ขาดไม่ได้เลยที่เปลี่ยนชื่อ ชื่อนะ นี่นะครับวางไว้แต่ผมวางไว้แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยนะ ได้เขียนตามผม G E และก็ตัว B ครับและตามด้วยเส้นด้านล่าง แปะออกมาเลย ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย น่ารักน่ารัก ไก่น่ารักไก่บ้าอะไรหน้าตา น่านะอย่าเรื่องมากกันสิครับ มีตัวอะไรให้ดูก็ดูไปเลยโอ้ไม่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  เข้าห้องเข้าห้อง ช่างนะ แต่ถ้ามันกินหญ้ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วได้ข่าวมาจากกันนั้นนะไม่ใช่ใช่รู้หรอ เรากินหญ้ายังไม่หิว กินยังไม่หิวอ่ะกินเนี่ยอ่ะอ่ะกินกิน ไม่เห็นกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลย คนรีวิวเขามั่วปะเนี่ยเออ ไอตัวสีอะไรที่บอกว่าสิ่งที่คุณรู้จักนั่นแหละครับ อ่าวันนี้คลิปนี้มาสั้นๆ เวลาเวลาผมว้ายตก อืม แล้วก็แค่นี้เออแหลก แหลกกล้อง ใครชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนรบกวนที่จะกดไลค์ และกด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะและที่สำคัญนะครับเล่นเกมให้ เล่นเกมให้มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวทำไมมันยิงกัน อ๋อเล่นเกมให้มีประโยชน์นะครับ ผมบอกว่าให้มีประโยชน์นะไม่ใช่ว่าเล่นเกมที่มีประโยชน์ เกมไหนที่ไม่มีประโยชน์ก็เล่นให้มันแบบมีประโยชน์ขึ้นแบบ อยากเกมจะอย่างเกม จี ที เอ เล่น อย่างเกม จี ที เอ นะครับหลังจากมันทำให้เสียสติเราก็เล่นแบบ อย่าง มีประโยชน์คือ จี ที เอ็ม เป็นภาษาอังกฤษป่ะ นั่นแหละครับถ้ามันภาษาอังกฤษมันก็แบบรู้เรื่องกันเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ก็แบบ เรารู้ว่าเราเรียนภาษาอังกฤษยังไงฝึกพัฒนาสมองนั่นนะครับ เล่นเกมที่มีประโยชน์อย่าง จี ที เอ แต่ถ้าใครเล่นแล้วมีอารมณ์ผิดพลาด ก็ เราควรจะกดไว้ไลค์กด subscribe เพื่อให้ชีวิต อยู่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ ด้วยความหวังจากด็อกเตอร์พัดเกมเมอร์นะครับ เราคลิปนี้ ก็ขอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้โอ้โหยังได้ยังกะสีรอดเกมเมอร์มันถอนเป็นแบบ อย่าลืมกด subscribe นี่ผมไม่เราลงมานะอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะ อย่าลืมนะเย้เย้เย้